ครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับวันนี้ก็กะกรอกน้ำนะครับ ก็วันนี้นักเรียนก็ไม่ได้ว่างกันเลยนะครับ ก็ดูจักรยานนักเรียนครับไม่กล้องมุมมัว เขาเรียกเช็คกล้องไง ดีนะแม่รถแม่ไม่อยู่ครับ อันนี้ฝาปองรถแม่ครับ มันก็ใกล้กับหลุดแล้วแหละครับ ไปเดี๋ยวเรากรอกน้ำก่อนอันนี้ก็แปะเอาไว้ครับ รีบไปฉีดวัคซีนโควิดมาครับ อันนี้ก็ปิกกี้ครับ ปิกกี้ปิกกี้ ปิกกี้ปิกกี้ ปิกกี้ อันนี้เก็บกระรอกครับฝนกระตกครับได้ดูไหมก่อนเห็นร้องอยู่ นี่ชูก้า อันนี้ก็กระรอกครับ นี่นมไม่กินครับ นมไม่กินเนี่ย ไปมา เข้าไปนอนหาพี่ พี่ไปไหนล่ะ ก็ เขาก็ ไปนอน เนี่ยกล่องน้ำเนี่ยเดี๋ยว ร้องอีกแล้ว เดี๋ยวเอาขากล้องก่อน นี่ครับได้แล้วครับ <laughs> ปูบง ดีครับปูบงไปแล้ว <laughs> ปูบงไปแล้ว <laughs> อันนี้ก็หมาปิกกี้ปิกกี้อยู่ตรงนี้ครับปิกกี้ครับ <laughs> ฝนก็ตกอ่ะ เดี๋ยวฝนมาเบ็ดเลย ไปเดี๋ยว ดี หิวนมเหรอ พี่ขอตั้งกล้องไว้ก่อนเดี๋ยวดูมาก่อน เป็นไร หิว หิว หิวใช่ไหมเนี่ย นี่ก็หิว เดี๋ยวพี่ไป นี่ก่อน หิวครับหิวครับเดี๋ยวให้ตีกรอกน้ำก่อน <laughs> นี่อันนี้มันรั่วนะครับ มันรั่วมันกรอกไม่ได้ครับ นี่กรอกได้เลยดีครับ <laughs> เอ้ย ไปกรอกน้ำก่อน เวลาคุยไปคุยมาแต่ก็ไม่เสร็จอีก <laughs> เนี่ยดูมันร้องอยู่เนี่ยแม่ไม่อยู่ด้วยเนี่ยตายแล้วไป แม่ไม่อยู่ จะทำไงอะแม่ไม่อยู่อะ แม่ไป ตัดหญ้าไปก็กรอกน้ำได้ที่ยังตีครับไม่ได้ไปฉีดวัคซีนมาเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะ หิวอีก เนี่ยกรอกแค่นี้ ไอ้ได้กี่ขอต กรอกแค่นี้เองครับพอดี <laughs> กรอกแค่นี้เองเนี่ย <laughs> วันนี้กรอกน้อยมากเลยนะปกติกรอกเยอะกว่านี้เลยนะ แทบไม่มีเวลาอัดคลิปเลยอ่ะ <laughs> เนี่ย <laughs> ร้องอีกแล้วร้องทำไมลูก ฮะ ร้องทำไมร้องทำไม หิวอ่ะหิวอ่ะลูกหิวใช่ไหม อันนี้ชูก้าครับชูก้าไม่ค่อยหิวได้ไรครับส่วนตัวนี้หิวมากเลยครับ <laughs> เนี่ยรอบปลายกล้วยก็มากินครับแสดงว่ากินกล้วยเป็นไงไปถึงแม่ <laughs> เนี่ย จะตับวิดีโอไว้ถึงกรอกน้ำเสร็จเลยไหมเออได้ แต่ขอไม่ตัดนะครับกะลงเพียวๆเลย <laughs> ตัดไปคนก็ว่าเอ๊ะตั้งตีถ่ายคลิปยาวอีก สั้นอีกยาวสั้นอีก <laughs> ยาวสั้นอีกก็ถ่ายได้ครับ ยาวๆสั้นๆนี่แป๊บเดียวได้แล้ว <laughs> ไม่ต้องรอเลยครับ รอไปทุกคนก็ว่าเอ๊ะตั้งตีไม่ถ่ายคลิปอีกแล้ว เต็มเลย อันนี้ก็อยู่นี่เดี๋ยวเราเปิดฝากัน เต็มแล้ว <laughs> เต็มแล้ว เต็มก็งามมากครับฝาเต็ม จานไม่น่ากันไว้ล้างเกินจบคลิปดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราล้างเวลานี้นะ ทุกคนก็ว่าเอ๊ะตั้งตีกับล้างจานเวลานี้ได้ไง <laughs> มีครับตั้งตีล้างจานเวลานี้แหละ <laughs> คลิปเนี้ยคนดูเยอะนะครับ ขอให้คลิปนี้คนดูเยอะนะครับ อาจารย์ใจครับช่างตี๋ให้จัดให้ยาวๆเลยครับ เนี่ยแค่เนี้ยหมดเนี่ย เอาไหวไหม <laughs> นี่ครับ ยาวๆจัดไป <laughs> น้ำก็เริ่มแบบไม่ค่อยไหลอีกแล้วเนี่ย อยากหยุดวันเวลา อยากกลับมา <laughs> ไม่ใช่แม่ดูมาคลิปวิดีโอตัดดีดูด้วยนะ ก่อนที่จะถ่ายคลิปโทรหาแม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวไปดูมันกลับเป็นไร ฮะเป็นไรลูก ฮะเป็นไร ฮะเป็นไร ร้องทำไมเป็นไรร้องทำไม หิวอ่ะหิวอ่ะ <laughs> โอเคจะต๊อปกล้องก่อน นี่ได้อันหนึ่งนะครับ เต็มแล้วอันหนึ่ง ปิดฝา ปิดมือเดียวมันก็ เป็นอย่างนี้แหละ อยากหยุดเวลาย้ำย้ำ ไม่ใส่ใหม่ไม่ได้ใส่ครับใหม่ <laughs> ไป นะ หยุดเวลา ซ้ำซ้ำเดิมเดิม นี่น้ำเริ่มกลับไม่ไหลอีกแล้วเลย น้ำกลับไม่ไหลอีกแล้ว ก็ดู ไหลแค่เนี้ย ดูน้ำไม่ไหล <laughs> ไว้อย่างนี้ก็ได้ โอเคเนาะ เดี๋ยวช่างตี๋ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน น้ำไม่ไหลครับ โอเค เดี๋ยวช่างตี๋ขอคุยกับแม่ก่อน ตอนนี้หิวแล้วครับ ดีครับ <laughs> โอเคครับ